เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนเมนเตอร์ผิวทรายขนาด สามร้อยซีซีนะคะสรีระคนไข้ก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคะ คนไข้ของเรานะคะ ผ่านการให้นมบุตรมาเต้านมนะคะฝ่อหดตัวลง แล้วก็มีความหย่อนคล้อยถ่วงลงด้านล่างนะคะ หลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกของคนไข้กลับมาอวบอิ่มอีกครั้ง นมมีความชิดมีความกระชับกลับมามีเต้านมที่กลมสวย แต่ไม่เป็นบล็อกเคสนี้ใช้เป็นเทคนิค Duoplane เย็บกระชับกล้ามเนื้อพร้อมกับ fix บาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น ลดการเสียดสีบาดแผล เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดนไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ